สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีครับ ครับเราก็อยู่กับคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกคืนนะครับตีหนึ่งถึงตีสองคืนนี้ก็คืนวันศุกร์แล้วนะครับก็เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันในสัปดาห์นี้นะครับถ้าหากว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอยากจะมีเรื่องที่จะบอกกล่าวกับเรานะครับไปฝากไว้ในเครือข่ายระวังภัย
อืม ค่ะ ใช่นะคะ อืม ใช่ค่ะไปใน Facebook Fanpage นะคะ
นะครับใน Facebook นะครับ
ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดไลค์ เข้าไปคลิกไลค์ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนกับเรานะคะเวลามีเรื่องมีราวอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียน
อ่า ครับ
หรือว่าจะฟ้องด้วยภาพฟ้องด้วยคลิปต่างๆ
ครับ
เอาไปโพสต์เอาไว้ได้เลยค่ะ
อ่า
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะตอนนี้ยอดไลค์ก็
ครับ
สามแสน กว่าไลค์แล้ว
อ่าครับ
มาร่วมกันเป็นหนึ่งในเครือข่ายระวังภัยกับเรานะคะ
ครับ
อ่ะแหมพูดถึงเครือข่ายระวังภัยเริ่มต้นมาด้วยคลิปนี้เลย ที่เห็นหน้า Facebook เมื่อสักครู่นี้บางคนบอกว่าตอนนี้ปิดคอมไปแล้ว
ครับ อืม
เล่นในมือถือ สามจี ก็หมด
อ่า
เราพาไปดูกันเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปที่มีการโพสต์หัวข้อไว้ว่า
ไปดูเลยดีกว่า ครับ
อยากรู้จังที่ไหนเราจะตามไปจัดการ
ครับ
เออที่แน่คือยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะเดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันตัดสินนะคะ
อืม
เสร็จแล้วหมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างของจอเลยค่ะ
อ่า
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม ถ้าดูแล้วคุ้นๆ
อ้าว
ทั้งเรื่องของการ
ว่าที่ไหนยังไง
วางหาดนะหรือว่าจะเป็นแนวชายหาดก็โทรศัพท์มาพูดคุยกับเราได้เลย
อ่า โทรมาบอกเรานะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ไปชมเลยครับ
Что ты делаешь? Ты что меня пинаешь? Стоять тоже можно. Стоять я могу стоять. Стоять можно?
อือฮึ เกิดอะไรขึ้นกับชายหาดสวรรค์ของประเทศเรา
ครับ
เชื่อได้ว่าหลายๆหาดในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย ชาวต่างชาติติดใจนะ
ครับ
แล้วก็มากันแต่ละทีเขาอยู่บ้านเมืองหนาวที่มันไม่ค่อยมีแดดไง
อืม เขาเจอแดดบ้านเราก็นะ
ก็อยากจะอาบแดด
อยากจะมานอนอาบแดด
เออ แล้วทำไมต้องไปไล่ด้วยอะคะ คือเดี๋ยวนะ เท่าที่เท่าที่เราวิเคราะห์นะอันนี้จริงๆไม่แน่ใจคุณผู้ชมคะ
ครับ
ถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่อะอย่างป่าตองก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะโทรศัพท์มาบอกเราหน่อยว่ามันเป็นรูปแบบแบบไหน
อืม
คือถ้าดูตามแนวชายหาดแล้วเนี่ย คนนั่งมีแค่คนเดียวหรือว่าเขาห้ามปูเสือนั่ง
ครับ อ่า หรือว่าห้ามปูเสื่อก็บอกกันมา
ต้องเช่าเตียงหรือเปล่า
แต่ก็ต้องบอกกันดีๆ
เออ แต่ว่ามีอีกคนนึงที่นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะ
นะครับ อ่าก็ยังมีนั่งอยู่นะครับ
เออ
เพียงแต่ว่าพฤติกรรมในการมาบอกอ่ะ มาบอกมาแจ้งให้กับ อ่า ชาวต่างชาติเนี่ย ก็น่าจะพูดกันดีๆไม่ใช่มาทำพฤติกรรมแบบนี้
ใช่ค่ะ คือแย่มากแล้วก็พอยืนคุยกันสักพักหนึ่งในระหว่างที่ชาวต่างชาติคนนี้กำลังเก็บข้าวเก็บของเนี่ย
นะครับ อ่าเก็บของ
เท้าของผู้ชายคนเสื้อฟ้าจริงๆที่เป็นเสื้อบริษัทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
อ่าอาจจะเป็นชื่อของ อ่าที่รับ
คนที่ดูแลแถวนี้ไหมอ่าถ้าใครคุ้นๆโทรบอกเราหน่อยนะคะ
อ่าดูแลนั่นน่ะนะครับ
เอาเท้าเนี่ยไปสะกิดแล้วก็เขี่ยทรายใส่เขา
อ่าเขี่ยทรายใส่
เป็นกิริยามารยาทที่ไม่น่ารักอ่ะ
เนี่ยนะครับ อืม
เนาะทำแบบนี้แล้วก็สร้างความไม่ประทับใจ ผู้หญิงชาวต่างชาติคนนี้ก็ลุกขึ้นมาสะบัดผ้าใส่เลยอ่ะ
คือยิ่ง ยิ่งเราเนี่ยอ่า คนไทยแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการใช้เท้าอย่างนี้เนี่ย เราจะถือมาก
ใช่ตอนแรกก็เตะไปรอบๆนะ
นะครับ นะ
เนี่ย เออ เขาก็เริ่มมองแล้วเขาก็ใส่รองเท้าคือคือเก็บของอ่ะ ไม่ได้มีท่าทีว่าจะนั่งต่อแต่อย่างใดนะคะ ก็ค่อยๆรวบรวมสิ่งของเนี่ย คุณผู้ชมมาดูเท้านะ เริ่มเริ่มสะกิดทรายนะคะ ทีมงานเอาบาร์ลงนิดนึงค่ะ จะได้เห็นชัดๆนี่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 เขี่ยทรายใส่เขาละ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
เนี่ย แย่
อืม
นี่ แล้วก็มีการมาถึงเนื้อถึงตัวด้วยนะ
เขาก็โมโหนะ ผลักด้วย
ผลักด้วย ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงไทยมาจับต้นแขนนี่ไม่สนิทนี่
อืม ใช่
เป็นดิฉันมีต่อยนะคะ
นี่นะครับ เป็นที่ไหนยังไงเนี่ย ผมก็ยังอยากรู้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยนะ เราพอจะทราบว่า อ่า ลักษณะชายหาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี
ร่มแบบนี้
อ่า เก้าอี้ผ้าใบแบบนี้เนี่ยนะครับเตียงนอนแบบนี้เนี่ย
เออ
อ่า นะครับมีคนที่แต่งเสื้อใส่เสื้อแบบนี้เนี่ย
ถ้าทราบว่าที่ไหนบอกเราหน่อย
อ่า เป็นที่ไหนยังไงลองบอกมา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
นะครับ
เรากำลังจะกอบกู้มันกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ต้องพูดกันตรงๆว่าทัวร์ยกเลิกไปเยอะ
ครับ
คนที่เดินทางตัดสินใจจะเดินทางมาบ้านเรายกเลิกกันไปเยอะเลยแล้วพอมีคลิปแบบนี้เผยแพร่ออกไป
อืม ครับ คือ
ลองคิดดูนะคะว่าถ้าอันนี้แบบคิดเล่นๆนะ
อืม
ถ้าชาวต่างชาติคนนี้มีทั้ง Facebook
นั่นเขาก็จะเอาไปโพสต์เข้าไป
มี Twitter มีบล็อก ใช
ในสังค่มในโลกโซเชียลนี่มันจะไปเร็วมากอย่างที่ทราบกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะกระจายออกไป
แล้วยิ่งคลิปแบบนี้คนแชร์กันว่อนเน็ตเหมือนกัน
นี่ครับ
แล้วยิ่งถ้าเป็นในกลุ่มชาวต่างชาติด้วยกันดีนี่โอ้โห ภาพลักษณ์เสียหายมากเลยนะคะ
เราคิดว่าสถานการณ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวมันน่าจะฟื้นขึ้นมาเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายนะครับเรามีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อืม มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวใหม่แล้ว
เรื่องของ เรื่องของการท่องเที่ยวก็น่าจะดูคึกคักขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเจอคลิปแบบนี้เนี่ยโอ้บอกตรงๆว่าพูดไม่ออกนะแบบ
อืม
จะกระตุ้นการท่องเที่ยวกันยังไงล่ะประเทศไทยถ้าเจอกันแบบนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า
นะครับ
action การทำงานของกระทรวงการท่องเที่ยวทั้งในส่วนของเป็นรัฐมนตรีหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆเนี่ยจะมีการ
อืม ครับ
ตอบโต้กับปฏิกิริยาอาการของคนที่ดูแลชายหาดแบบเนี้ย
อืม ครับ
ดิฉันเชื่อว่าคนดีๆมีเยอะนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคนกลุ่มเดียวที่มีปฏิกิริยาแบบนี้ทำตัวไม่น่ารักพอมันเกิดขึ้นถูกบันทึกภาพเอาไว้ส่งต่อออกไปมันกลายเป็นว่าคนแบบนี้มีมากกว่าคนดีๆที่มีอยู่นะ
ครับ ใช่
อืม
อ่านะครับใครทราบอ่าตรงนี้นะครับว่าอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยพอจำได้โทรเข้ามานะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
ค่ะ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับว่ารู้สึกยังไงกับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมเองถ้าเคยเจอเหมือนกันบางทีอยากรู้นะคะว่าคนไทยเราเจอไหมเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเข้าไปในพิพิธภัณฑ์หรือไปวัดไปวาต่างๆค่าเข้าก็ไม่เท่ากันละ
ครับ อืม ใช่
เออ
แต่ก็เป็นทุกที่ครับเรื่องของอาการท่องเที่ยวที่เวลาเราไปในประเทศต่างๆก็เหมือนกัน
เออเราก็ต้องเสียแพงกว่าเขา
ใช่ครับเราก็ต้องเสียแพงกว่าคนในประเทศของเขาเอง
ค่ะแต่ว่าพอเสียตังค์เสียแพงหลายคนก็คาดหวังว่าจะได้รับการบริการที่ดีกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องนี้จะตามต่อกันยังไงเนาะ
ครับ ครับ นั่น นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นเรื่องของการเอ่อเป็นการเตือนภัยมาก่อนหน้านี้คือแจ้งเตือนมาจากประชาชนร้องเรียนและก็เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างทันควันนะคะ
ครับ
พาไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีการไปสั่งปิดม่านรูดแห่งหนึ่งนะคะโทษฐานที่มีการปล่อยให้เยาวชนนั่นก็คือนักเรียนนักศึกษาเข้าไปมั่วสุมยาเสพติดแล้วก็เข้าไปมั่วเซ็กกันในนั้นด้วยค่ะ
อ่า ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นผลมาจากการที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันร้องเรียนเข้าไปค่ะทำให้ทางหัวหน้าศูนย์ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทลุงนะคะก็นำทีมเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจผู้ว่าเข้าไปตรวจสอบโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลตำนานเขตเทศบาลเมืองพัทลุงแล้วก็พบว่าสถานที่แห่งนั้น ชุดยุวะเออไม่ใช่สิเนตรนารี
ครับ
สีเขียวเลยนะคะซึ่งบอกเลยว่ามอต้นทั้งนั้น
อืม
นะคะอายุไม่เกินสิบห้าปีนี่คือเยาวชนจริงๆนะคะก็ได้พบว่าอายุประมาณ สิบสามถึงสิบหก ปีไปเปิดห้องพักในโรงแรมม่านรูดมั่วสุมกันประมาณยี่สิบหกคน น้องไม่ไปโรงเรียนกันเหรอคะ เอ่อถ้าดูจากภาพแล้ว
<chuckles>
เด็กๆกันทั้งนั้นเลยจริงๆค่ะ ซึ่งทางผู้ที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็บอกว่าศูนย์ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาที่ตั้งอยู่ตอนนี้ก็พยายามออกตระเวนไปตรวจสอบสถานที่ที่คิดว่าจะมีนักเรียนเนี่ยเข้าไปมั่วสุมกันอยู่ ก็เลยไป ตระเวนดูในที่ต่างๆนะคะ แล้วก็พบว่าสถานที่แห่งนี้เปิดให้ประชาชนเข้าไปมั่วกันอย่างเต็มที่เลย ก็เลยจะต้องมีการเข้าไปปรับปรุงแก้ไขกันหน่อย ส่วนคนที่ทำความผิดก็จะดำเนินการลงโทษตามระเบียบของกระทรวงศึกษา นั่นก็หมายถึงนักเรียนเหล่านี้นะคะ มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดกันด้วย แรกๆ ถ้าจะมีการลงโทษก็จะเป็นเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนนะคะ ตัดคะแนนความประพฤติให้บำเพ็ญประโยชน์ จัดกิจกรรมส่งเสริมความประพฤติ ส่วนนักเรียนที่อาจจะ อาการหนักหน่อยนะคะเช่นอาจจะทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
หรือว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะ ก็อาจจะต้องมีการส่งตัวไปบำบัด แต่ว่าจะลงโทษโดยการย้ายเด็กออก หรือว่าไล่ออกอันนี้ทำไม่ได้
อืม
นะคะ ก็ต้องไปดูแลในเรื่องของความประพฤติกันในอำเภอเมืองคุณสุภกิจจตุรพิษค่ะ บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบแล้ว และก็ยอมรับนะคะว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ตัวเองเนี่ยรับไม่ได้เลย กับการที่โรงแรมม่านรูด ยอมที่จะได้เงินเล็กๆน้อยๆจากเด็กพวกนี้ที่ยังไม่ได้ทำงาน ยังขอเงินพ่อขอเงินแม่แล้วก็มาเช่าโรงแรมอยู่เนี่ยนะคะ เบื้องต้นก็เชิญตัวเอ่อเชิญตัวเจ้าของโรงแรมมาสอบสวนแล้ว และก็สั่งปิดไปเดือนหนึ่งพร้อมกับทำข้อบันทึกว่าอย่าให้เหตุการณ์ที่มีเยาวชนเข้ามามั่วสุมแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
อืม ครับ
พร้อมกับมอบหมายให้โรงเรียนเนี่ยขึ้นป้ายประกาศด้วย ว่าห้ามให้นักเรียนนักศึกษาเข้าไปใช้บริการในโรงแรมนี้นะคะ ทาง ผู้ว่าจังหวัดพัทลุงคุณวินัยบัวประดิษฐ์ก็บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้ว และถ้าเกิดว่าพบความผิดคือหลังจากปิดไปเดือนหนึ่งถ้าเปิดมาอีกยังทำต่อ อันนี้อาจจะปิดถาวรได้
นะครับ
อืม
ก็ เป็นถือว่าเป็น
ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
เด็กอะนะเป็นเยาวชนของชาตินะครับ
ค่ะ
ก็โดนคำสั่งปิดไป สามสิบ วัน
ค่ะ
สำหรับโรงแรมม่านรูดอันนี้นะครับ ไปดูกันอีกสักข่าวหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นข่าวต่อเนื่องกันมาเรื่องของอ่าวันนี้เองที่เพิ่งมีข่าวกันเรื่องของรถรถหรู
ค่ะ
นะครับหายไปจากโกดังของกรมศุลกากรเนี่ยสิบอกว่าหายไป ห้าร้อยกว่าคัน นะครับมันหายไปได้ยังไงวันนี้มีความคืบหน้ามานะครับว่าทางศูนย์ป้องกัน
อืม
ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานจากกรมศุลกากรให้เข้าไปตรวจสอบข้อมูลกรณีรถหายเนี่ยนะครับเพราะว่า จากเบื้องต้นที่มีข่าวปรากฏเรื่องของการสูญหายในช่วงที่มีการตรวจจับนะครับอยู่ในอำนาจของการอำนาจของการดูแลของกรมศุลกากรซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่หากว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
กรมศุลกากรเนี่ย ทางศูนย์ป้องกันรถหายเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้แจ้งมากับตำรวจทีนี้วันนี้เนี่ยก็มี เจ้าของกิจการเต็นท์รถมือสองย่านบางแคคนหนึ่งเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องนี้ให้ความเห็นกันว่าเรื่องของรถหรูต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าที่หายมันเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามีจริงๆแล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้เห็นเป็นใจแล้วก็เอื้อประโยชน์ตอบแทนกับโชว์รูมรถหรูนะครับซึ่งผู้ประกอบการแล้วก็กลุ่มคนรวยหรือพวกไฮโซที่ชอบสะสมรถหรูเนี่ยนะครับก็
อืม
ไปดูได้ตรวจสอบได้ว่าสูญหายไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับโดยเส้นทางการลำเลียงก็อธิบายให้ฟังว่ามีเส้นทางการลำเลียงรถเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากอะไรมีการขนถ่ายจากท่าเรือไปตามโกดังปกตินะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะแยกชิ้นส่วนแพ็คใส่กล่องมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไม่ได้นำเข้ามาเป็นคันๆอย่างที่เราเราทราบกันนะก็จะมาเป็นแบบแพ็คใส่กล่องมาเรียบร้อยแล้วก็ขนส่งใส่ตู้คอนเทนเนอร์มา จาก ช่วงที่มีการส่งมาเนี่ยมันมีการสั่งจองของกันมาตลอดนะครับมีออเดอร์กันมาตลอดแล้วก็บอกว่ามาถึงแล้วก็ให้ส่งไปที่ไหนโชว์รูมไหนยังไงบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าทางเจ้าที่ ก็ได้รับรู้กันกับทางโชว์รูมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของรถหายต่างๆเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ทางเต็นท์รถหรูก็บอกว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องปกติมันหายกันมานานแล้วก่อนหน้านี้
อืม
จริงๆแล้วถ้าจำได้ไหมคุณเกรงเรื่องของ ที่มีพระบอกว่ามีรถหรูเนี่ยนั่นก็ยังเงียบอยู่นะข่าวคราวอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราลองตามกันดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เรื่องรถหรูที่มีการอ่าเรียกว่าเก็บเอาไว้หลายคันตอนนี้ยึดเอาไว้ยึดไว้ตรวจก็หลายคันนะทางกรมศุลกากร
อืม มันไปอยู่บ้านใครบ้าง
ใช่
ทำให้บางทีเนี่ยเจอรถหรูบนถนนนะคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยนะ
ครับ อ่า
เสียภาษีถูกไหมเนี่ย
นะ
<chuckles>
เอามาจากไหนสั่งเข้ามายังไงอ่า
ไปครหาเขาอีกเออ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยพอลงไปตรวจสอบเรื่องของการประกาศขายไปพบว่ามีการประกาศขายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยในเว็บไซต์จำนวนมากที่มีการขายรถหรูมีทั้งขายรถเป็นคันแล้วก็ขายอะไหล่รถ
อืม
ยี่ห้อต่างๆมีหมดเลยทุกอย่างเลยใน ในเว็บไซต์เนี่ยทั้ง Ferrari รถ Hummer Porsche Lamborghini เนี่ยมีหมดทุกอย่างนะครับคือไม่ต่างจากขายอะไหล่ขายรถญี่ปุ่นเลยนะครับในเว็บไซต์เพราะฉะนั้นเนี่ยอลองเข้าไปดูกันนะครับมีหลายๆเว็บตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบกันว่า
ค่ะ อืม
เจ้าเจ้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบหน่อยว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เวลาขายรถหรูเนี่ยแล้วเขาไปเอาที่ไหนมา
ค่ะ
นำเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเสียภาษีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ จากเรื่องของรถเราไปดูเรื่องของคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาแจ้งเรื่องร้องเรียนอยากจะเตือนภัยกันบ้างค่ะสำหรับคืนวันศุกร์นี้นะคะต้อนรับสายแรกคุณอีฟนะคะเห็นบอกว่าโดนหลอกโอนเงิน
ครับ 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 อืม
ในโปรแกรมแชทด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอีฟคะโดนหลอกโอนเงินรูปแบบไหนคะเนี่ย
เออโดนหลอกโอนเงินรูปแบบไหน โดนหลอกว่า
ครับ
ไม่สบายค่ะ เกิดอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ค่ะ หมวกกันน็อกแตก หัวแตก
ค่ะ
คนที่โทรมาหลอกนี่เป็นใครครับ
ค่ะ
คนที่หลอกมาเนี่ยครับ
คนคนที่หลอกนี่เป็นใครเป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาแอดเข้ามาในกลุ่มขับกลุ่มหนึ่ง
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็มามามาแอดเราแล้วมาบอกเราอย่างเงี้ย ว่าโอเคเขาไม่สบายนะ
อืม
อืม ครับ
เขาอายุสิบเก้าเอง
ค่ะ
ค่ะ เขาต้องดูแลแม่ที่เป็นพิการ ใช้หนี้พ่ออีกห้าแสน
โอ้ดูน่าสงสารมาก
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะอย่างในกลุ่มเนี่ยจะเป็นผู้ชายจะมีผู้ชายด้วยใช่ไหมคะเขาก็จะแอดเข้าไปในผู้ชายในกลุ่มเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเลย
อืม
ค่ะ แล้วเขาก็ไปคุยกันดูรูปโป๊โชว์รูปโป๊อะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ชายดูเปิดให้ผู้ชายดู
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็
เอารูปรูปของตัวเองเนี่ยเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเป็นรูปของตัวเองหรือว่ารูปของคนอื่นรูปของตัวเองก็มีด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รูปของคนอื่นบ้าง
ใช่
เสร็จแล้วเขาก็จะก๊อป
ครับ ครับ
ก๊อปข้อความที่คุยกับผู้ชายไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาแชร์
ค่ะ
เอามาแชร์ให้ภายในกลุ่มดู
เออ
ค่ะ เพื่อที่จะแบล็กเมย์
อ๋อคือเหมือนกับว่าคุยกันแบบวาบหวิว
ขอตังค์ ใช่ค่ะ
เออแล้วก็พอมีมีผู้ชายเข้าไปคุยด้วยในทำนองชู้สาวก็จะแคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็เอาไปแฉอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเอาไปไปคุยกันเป็นส่วนตัว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
พอคุยส่วนตัวเสร็จเขาก็จะแคปหน้าจอไว้ แล้วก็เอามาแชร์ให้ไลน์ดู ให้กลุ่มดู
อืมค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วยังไงคะแล้วเขาเรียกเงินตอนไหนคะ
เขาเรียกเงินตอนไหน ก็พอคุยไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าเขาต้องการเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะไปหาหมอ
ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณสี่สี่วัน ครั้งหนึ่งไปหาก็จะประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือจะขออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะส่งเลขบัญชีมาให้
อืม
ส่งอะไรมาให้พออย่างคนในกลุ่มรู้แล้วอะว่าคุณเข้ามาหลอกนะ ก็จะประท้วงกันแล้วว่า หลอกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า พอเขาไม่พอใจเขาก็จะด่า โพสต์ด่าคนในกลุ่มปั๊บเขาก็จะเด้งตัวออก
อืม ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะ จะแคปหน้าจอเอาไว้
อืม
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซของเขาว่าเขาโดนกลั่นแกล้งนะ
อืม แล้วก็เพื่อสร้างความสงสารให้ตัวเองต่อ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ แล้วก็กลายเป็นพวกเราที่เสียหาย
อืม ค่ะ คุณอีฟเองเคยโอนเงินไปให้เขาไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยค่ะ เพราะว่าเรารู้รู้ว่าว่าหลอกแน่
อืม
อืม
แล้วก็เลยเตือนกลุ่มภายในกลุ่มกันเนี่ยค่ะ เตือนไปสิบกว่ากลุ่มได้แล้วค่ะ ภายในวันเนี้ย
ครับ
อืม แล้วคนในคลับเองล่ะคะ มีใครเคยโอนเงินไปให้น้องเขาไหม
คนในคลับเองในคลับของอีฟเองไม่มีค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อีฟไม่แน่ใจ เขาต้องเคยได้อะค่ะ
อืม
ไม่งั้นเขาจะไม่กล้าทำอย่างนี้หรอก
อืม
เลยอยากจะแบบออกมาเตือน
อืม
เพราะว่าเราเราทำอะไรเขาไม่ได้มากไปกว่านี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะทราบชื่อ
ใช่พอ
ทราบเลขบัญชีก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
พอเราเราแจ้งเราแจ้งไปทางทางเออเจ้าของทางเพจทางอะไรอย่างเงี้ย อย่างดีเขาก็โดนบล็อกใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปสร้างเพจใหม่ได้อีก
อืม ค่ะ
ใช่ โดนนี้มาหลายคนแล้วค่ะ เอารูปเขาไปลงเอาแบบไปด่าเขาเสียเสียให้หาย
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก่อนหน้าที่เขาจะเข้ามานี่เขาเขา add มายังไงล่ะครับเราไปรับเขามายังไงรู้จักกันมาก่อน
เขา เขาแอดมาเป็นเพื่อนเฉยๆอะค่ะ
ครับ
เหมือนอย่างที่คนอื่นปกติทั่วไปเขาแอดกันมา
อืม
อือฮึ
ก็รับเข้ามาปกติ
ค่ะ
ไม่ได้มีรูปโป๊ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ พอคุยไปคุยมาเอาเริ่มออก
อืม
อ
เริ่มืโป๊ละ
ม
ใช่ค่ะ ส่งรูปมาให้ดู
อืม
ส่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกว่า ขอโทษนะ กลุ่มนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องว่าปิวนะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ คุยกันแบบตลกสนุกสนานเฮฮา ไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ
อืม
อืมก็
ก็เลยกลายเป็นว่าเข้ามาโชว์วิวด้วย แล้วก็พอเข้าไปหลอกคุยกับคนอื่นที่เป็นผู้ชายในคลับก็แคปหน้าจอมาแบล็กเมลเขาอีกเพื่อหวังเงิน
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องระวังกันนะครับก็ยังดีที่ยังไม่มีใครไปหลวมตัวโอนเงินไปให้
ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คือไม่รู้ไงใช่ไหมคะ
นะครับแต่อาจจะยังไปทำที่ห้องอื่นที่กลับ
ใช่ก่อนใช่ค่ะก่อนหน้านี้ยังไม่ทราบ
อืม
อื่นๆนะครับ
ค่ะ น้องคนนี้เขาชื่ออะไรคะคุณอีฟ
เขาใช้ชื่ออะไรมาใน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 ไลน์ครับ
เออ เขาเขาใช้ชื่อว่าแนนนะคะ
อืม
ค่ะ
เขาแทนตัวเองว่าแนน
อืม เลขที่บัญชีนี่คือบอกครบเลย
บอกค่ะ
ชื่อจริง
ใช่เลย
บอกหมดเลยชื่อจริงชื่อ
นามสกุลจริง
ใช่ค่ะ
บัญชีอืมครับ
อืม เราเคยเช็คไหมคะว่าชื่อนี้นามสกุลนี้นี่เป็นใครหน้าตาตรงกันกับน้องที่ชื่อแนนหรือเปล่า
อืม เคยเช็คไหมยังไม่ได้เช็คละเอียดถึงขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่ายังไม่ได้เสียตังค์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แค่อยากจะเตือนออกมาเตือนว่าระวังคนคนนี้นะ
ครับ
อืม ซึ่งอาจจะใช้รูปคนอื่น เปลี่ยนไปได้อีกเนาะ
ใช่เพราะถ้าดูจากรูปเนี่ยอ่าก็บอกไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช
นะครับเพราะว่าใน่โลก่
ใช
ของโซเชียลนี่เปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ค่ะแต่ถ้า
ถูกค่ะถูก
ครับ
มารูปแบบเนี้ยรู้ไว้เลยว่าอันนี้หลอกลวง
ต้อง
ครับ
ละ
ถูกค่ะ
ครับ
อืม แล้วตอนนี้โปรแกรมที่เราคุยกันในคลับในกลุ่มนี่มีมาตรการป้องกันยังไงบ้างคะ
มีมาตรการป้องกันยังไง ก็มีแต่แค่ว่า
ครับ
เป็นบัญชีดำ
อืม
แค่นั้นเองอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ทุกตอนนี้นะเวลานี้เขาก็ยังอยู่ในนั้นแต่อยู่กลุ่มอื่น
อืมครับ
ก็ยังให้เพื่อนให้เพื่อนช่วยกันติดต่อกับเจ้าของคลับแล้วก็เอารูปพวกเนี้ยให้เขาดู
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะก็สุดแล้วแต่ว่าเขาจะเชื่อไม่เชื่อแต่ส่วนใหญ่ก็คือว่าเชื่อแล้วก็จะไล่เขาออกไป
อืม
อืม
ค่ะ
คงต้องระวังกัน เพราะว่าถ้ามีใครเข้ามาขอแอดขอเป็นเพื่อน แล้วถ้าหากเช็คกันไปแล้วว่าไม่มีใครรู้จักไม่ใช่เพื่อนใครในกลุ่มเลยก็ถ้าป้องกันไว้คืออย่ารับไว้ดีกว่า
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อาเอาละค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณอีฟที่มาแชร์เรื่องราวให้เรา
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ฟังนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ต้องฝากเตือนกันไปถึงกลุ่มไลน์ต่างๆที่มีการเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่
คือ
บางทีเวลาส่งรูปวาบหวิวเข้ามานี่ก็
ห้า
โอ๊ย หนุ่มๆเกรียวกราว
หนุ่มๆก็ รับกันไว้ก่อนเลยไม่รู้ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะครับ
เอ อ
ก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไม่รู้จักอย่างน้อยเนี่ยในกลุ่มเราสมมติมีสักสิบคนเนี่ยเราถามกันไปแล้วสิบคนไม่มีใครรู้จักเลย
ค่ะ
ก็อย่ารับ
ใช่ แล้วก็อีก
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งพอมาทำนองที่ว่าทำตัวน่าสงสารนะคะ เป็นหนี้เป็นสิน ไม่สบายเจ็บป่วยต้องการเงิน
ครับ
เช็คดูก่อนค่ะว่าเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลไหน ชื่ออะไร โทรไปสอบถามให้แน่ใจ คือเข้าใจในความมีน้ำใจของแต่ละคนเนาะ บางคนก็อยากจะช่วยด้วยใจจริงนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าตรวจสอบดูก่อน ถ้าช่วยเขาแล้วเขาดีขึ้น เป็น
อืม
เอ่อหายเจ็บป่วยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าทำบุญกับเพื่อนมนุษย์นะคะแต่ว่าถ้าโดนหลอกคือโอนไปแล้วเขาเอาไปกินไปเที่ยวเจ็บใจนะ
ครับ อืม ขนาดที่บอกว่าในออนไลน์ที่มีการแชร์ออกมาว่ารับบริจาคเงินรับบริจาคช่วยนู้นช่วยนี้บางทียังต้องตรวจสอบก่อนเลยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็เป็นของเก่าบ้างที่จะเจอบ่อยๆก็คือว่าโพสต์กันไว้นานแล้วอาจจะเป็นปีแล้วก็ได้แล้วก็
เออ อันนี้ต้องเช็คเลย ค่ะ แล้วเพิ่งจะมาส่งต่อกัน
หมุนวนกันมาอีกอีกอีกทอดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางครั้งก็มีการปลอมแปลงหมายเลขบัญชีก็มีนะครับ
อืม
นะครับ
อ่ะ จากเรื่องของการหลอกลวงกันในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
เราพาคุณผู้ชมไปดูบนท้องถนนกันบ้างค่ะ
อืม
พาไปดูเรื่องของการใช้สิทธิ์ในเส้นทางนะคะ ว่าแต่ละคนที่ขับรถอยู่บนท้องถนนไม่ว่าจะรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ ตัวเองนั้นมีสิทธิ์อะไรบ้างบนนั้น เชิญติดตามค่ะ
นอกจากการขับขี่อย่างไม่ระมัดระวัง และการไม่ได้ทิ้งระยะห่างเพียงพอแล้ว สาเหตุใหญ่อีกอย่างหนึ่งของอุบัติเหตุบนท้องถนน คือการที่ผู้ขับขี่ไม่ทราบว่าฝ่ายใดมีสิทธิ์ในการใช้ทาง การที่นำไฟสัญญาณจราจร ป้ายเครื่องหมายจราจร รวมทั้งวิธีอื่นๆมาบังคับใช้ ก็เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนนให้เป็นไปอย่างราบรื่นและไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่สัญญาณไฟจราจรและเครื่องหมายจราจรก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจราจรได้เสมอไป เพราะในบางสถานการณ์ เช่น บนทางแยกที่ไม่มีเครื่องหมายหรือสัญญาณไฟจราจรควบคุม การจราจรจะถูกควบคุมโดยหลักของกฎหมายในเรื่องสิทธิในการใช้ทาง สิทธิในการใช้ทางหมายความว่า ในสถานการณ์ที่ยานพาหนะที่วิ่งในทางที่ต้องใช้ทางร่วมกัน ยานพาหนะคันใดคันหนึ่งจะมีสิทธิ์ใช้ทางก่อน และยานพาหนะคันอื่นจะต้องยินยอมให้ยานพาหนะคันที่มีสิทธิ์ได้ใช้ทางก่อน อุบัติเหตุอันตรายหลายอย่างเกิดขึ้นเพราะผู้ขับขี่ต่างคิดว่าตนมีสิทธิ์ในการใช้ทาง หรือบางครั้งก็ไม่ทราบว่าฝ่ายใดมีสิทธิ์ในการใช้ทาง อุบัติเหตุอันตรายที่สุดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในการใช้ทางคือ เมื่อยานพาหนะสองคันวิ่งตัดกันบนทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟหรือเครื่องหมายจราจรควบคุม และผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายต่างคิดว่าตนมีสิทธิ์ในการใช้ทาง อุบัติเหตุต่อไปนี้ ผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายต่างเห็นว่าไม่มีสัญญาณไฟหรือเครื่องหมายจราจรบนทางแยก เขาทั้งสองคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องหยุด ดังนั้นทั้งสองจึงขับรถด้วยความเร็วเต็มอัตราและเกิดอุบัติเหตุชนกันขึ้น อุบัติเหตุเกี่ยวกับสิทธิ์ในการใช้ทางอีกกรณีหนึ่งที่มักเกิดขึ้นบ่อยคือ เมื่อยานพาหนะสองคันต้องการเลี้ยวบนทางแยกที่ไม่มีป้ายหรือสัญญาณไฟจราจรควบคุม อุบัติเหตุกรณีนี้เกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีป้ายหรือสัญญาณไฟควบคุมการจราจร และผู้ขับขี่ทั้งสองต่างคิดว่าตนมีสิทธิ์ในการใช้ทางและเลี้ยวรถออกไปโดยไม่ได้มองก่อน การหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในลักษณะนี้ ผู้ขับขี่จะต้องสังเกตก่อนว่าทางแยกข้างหน้าเป็นทางแยกชนิดใด เมื่อขับเข้าไปใกล้ทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟหรือป้ายจราจร ผู้ขับขี่จะต้องดูว่ามีเครื่องหมายบนพื้นทางหรือไม่ หากไม่พบเครื่องหมายใดๆเลย ก็แสดงว่าผู้ขับขี่กำลังอยู่บนทางแยกที่ไม่มีการควบคุม และผู้ขับขี่ต้องชะลอรถให้อยู่ในความเร็วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อที่จะได้มองเห็นว่ามีรถคันอื่นที่กำลังจะข้ามทางแยกนี้เช่นเดียวกันหรือไม่ หลักกฎหมายในเรื่องของสิทธิ์ในการใช้ทางกำหนดว่า ยานพาหนะคันใดก็ตามที่มาถึงบริเวณทางแยกที่ไม่มีป้าย หรือสัญญาณไฟจราจรควบคุมก่อน ย่อมมีสิทธิ์ไปก่อน แต่หากมียานพาหนะหลายคันมาถึงทางแยกพร้อมกัน และไม่มีป้ายเครื่องหมายจราจรให้เห็นว่าเป็นทางเอกตัดทางโท และไม่มีรถอยู่ในทางร่วมทางแยก ยานพาหนะที่อยู่ทางซ้ายมีสิทธิ์ไปก่อน ดังนั้นอุบัติเหตุที่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้ก็สามารถป้องกันได้ หากผู้ขับขี่คนใดคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าตนขับมาถึงทางแยกที่ไม่มีป้าย หรือสัญญาณไฟจราจรควบคุม แล้วชะลอความเร็วลง จนแน่ใจว่าไม่มียานพาหนะคันอื่นขับเข้ามาในทางแยกก่อนที่จะขับขี่ออกไป อุบัติเหตุหลายกรณีเกิดขึ้นเนื่องจากผู้ขับขี่ไม่ทราบว่าใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อน
อืมบางทีตัดสินใจกันยากเพราะว่ารีบทุกคน
ครับแหม อืมแต่เป็นประโยชน์มากนะครับก็จะได้รู้ว่าอันไหนเป็นทางเอกทางโท
ค่ะ
อ่าทางซ้ายไปก่อนนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะก็มีน้ำใจกันบนท้องถนนจะทำให้การจราจรนั้นแหมน่าขับขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเดือดเนื้อร้อนใจเลยเห็นว่ารถหายไปนะคะจะหายไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ